สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะแอดมินก็มาแนะนำรถบ้านสภาพสวยสมบูรณ์มากเลยนะคะ พร้อมใช้เลยค่ะ ได้ไปเหมือนได้รถใหม่เลยนะคะคันนี้ Honda Civic Dimension ค่ะทุกท่านรถยนต์ปี ศูนย์สอง เกียร์ออโต้ เครื่องดีมากค่ะ แน่นๆนะคะ วิ่งทางใกล้ทางไกลสบายหายห่วงนะคะทุกท่าน เจ้าของมาส่งต่อในราคามิตรภาพด้วยนะคะ เพียงแค่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะทุกท่าน ราคานี้ถือว่าคุ้มมากนะคะ รถสวยสภาพดีมากค่ะคันนี้นะคะ ผ่านการเทสมาแล้วด้วยนะคะทุกท่าน แอร์เย็นค่ะ ช่วงล่างดีค่ะ แน่นหนึบนะคะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่มีดังนะคะทุกท่าน ดีมากเลยนะคะ ภายในค่ะ สวยสะอาดกระจกเป็นไฟฟ้านะคะ ขึ้นลงครบค่ะ ลื่นๆทุกบานนะคะ ใช้งานได้ครบสมบูรณ์ค่ะ มีถุงลมคู่นะคะ สีสันรอบคันก็เงางาม ออปชั่นการใช้งานก็ครบครันนะคะ หน้าเดิมท้ายเดิมค่ะ เป็นรถบ้านแท้ไม่มีรอยชนหนักนะคะ สภาพแบบโดยรวมพร้อมใช้งานเลยนะคะ ไม่ต้องไปซ่อมอะไรแล้วนะคะทุกท่าน ซื้อไปใช้งานได้แบบยาวๆเลยนะคะ มีประกันชั้นสองด้วยนะคะ แถมไปกับตัวรถเลยนะคะทุกท่าน รถยนต์คันนี้นะคะ เพียงแค่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท คุ้มค่าคุ้มราคานะคะ มีเล่มเอกสารชุดโอนครบด้วยนะคะทุกท่าน ภายในค่ะเรียบหรูดูดีนะคะ เป็นเบาะหนังโทนสีครีมค่ะทุกท่าน กว้างนั่งสบายกระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ การใช้งานครบครันค่ะทุกท่าน รถสวยพร้อมใช้ราคาไม่แพง ท่านใดสนใจรถยนต์คันนี้นะคะ สามารถติดต่อดูรถได้ที่อำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วค่ะ เบอร์โทรผู้ขายแอดมินใส่ไว้ให้ที่ในคลิปเลยนะคะทุกท่านเพื่อสะดวกต่อการค้นหาและการติดต่อเจรจากับผู้ขายนะคะ รถสวยๆนะคะทุกท่านดูตะเข็บด้านหลังนะคะ รถสภาพสวยมากค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินใส่รายละเอียดพร้อมกับช่องทางการติดต่อไว้ทุกท่านเรียบร้อยแล้วก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ